สวัสดีค่ะ
พูดพบกับช่องพลายทองคำนะคะ
วันนี้เรามาเที่ยวงานช้างกันนะคะ
ใครไปรับมาครับนี่
พี่ไปรับมาค่ะ
โอ้คนไหนคนนี้เหรอคนนี้เหรออุ้ยดูพี่เขาครับ <laughs> แผนกรับส่งครับขาประจำครับนี่ เพิ่งมาถึงครับ
ไม่มีใครครบหรอกค่ะ
เอฟ ซี ถามหาเยอะครับ เอฟ ซี ถามหาเยอะพรุ่งนี้เจอกัน
มาให้ดูแล้วค่ะ
ครับ
กระมังตกน้ำ
ไป ไปไหนทีนี้
ไปไหน
เอานี่ไปให้ทอง ไม่ต้องมาแย่งไปเอาเอง
โอ้ นี่เราจะไปเอาอ้อยไปให้ทองครับ พี่เล็ก พี่เล็กกำลังทำความสะอาดครับ
ครับตอนเย็นครับ
ตอนเย็นใช่ไหมครับ
ผม
อืม อยู่ครับนี่เลยครับ ควานเขานี่เลยครับ
นี่ไงครับควานเนี่ยทำความสะอาดอยู่เนี่ยครับ
ครับก่อน
<laughs>
ครับก่อน
ให้เลยครับให้เลย
ทองสวย
เดินไปให้เขาเลยครับ
นี่
อุ้ยจอยเดินเกือบตีข้าม
โอ้ไปหอบตั้งนานได้ต้นเดียวนี่นะ ตาย ทองเอ้ย
ทอง
เจอ
ถ่ายรูปด้วยถ้าโชว์อะไรก็คือจะไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
อืม อืม
ตอนเช้าก็
วันนี้ใคร เอฟ ซี ที่ถามหาครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่สนาม แสดงช้างครับ
เวลากี่โมงคะ
ก็เวลาปกติครับแปดเก้าโมงเหมือนเดิมครับ
ตื่นตีห้า
ใครตื่นตีห้า นี่นะ <laughs> ตื่นได้บ่ตีห้า
เหนื่อย
ตื่นไม่ได้ก็ต้องตื่นครับเพราะว่าถึงเวลาทำงานแล้ว ไม่ต้องมายุมายี่ใส่เลยครับ <laughs> กวน
ถ้าไม่ถ่ายตอนนี้บอกว่า
เออ
ถ้าตอนนี้ฟรี
ดูครับ
ดึงยังออกอีกแล้ว
แล้ว
ใคร
กลับวันไหนครับนี่
กลับเดี๋ยวก็กลับคืนแล้วค่ะ
เอา
มาให้เห็นหน้าแล้วก็กลับคืน
โอ้ไปเลยงั้นมาทำไมวะ ไม่จอย มาทำไมครับอย่างนี้
มาให้หายคิดถึงค่ะ
โอ้ ไม่มีใครคิดถึงหรอกพอ คนทางนี้ไม่คิดถึงหรอกถ้า เอฟ ซี เขาอาจจะคิดถึงแต่คนทางนี้ไม่คิดถึงหรอกครับ
ไม่เชื่อแล้ว
เอาจริงจะคิดถึงทำไม
โทรตามดีๆแท้
โทรตามไปแต่เช้านะจ๊ะเนี่ย
ใครโทรใครโทร ไม่ได้โทรสักทีเลยครับไม่ได้โทรเลยใช่ไหมทองไอ้ทองเองคิดถึงไหมนี่ ฮะ
ไม่สนใจกินก่อน
ทองบอกไม่สนแล้วทุกวันนี้ทองบอก
แต่ไหนช้างก็งอนแล้วเขาไม่ให้ถ่ายแล้วทีนี้
<laughs> อืม
ทำไมทอง
พูดมาได้ยังไงว่าเราคิดถึงเขาโอ้ไม่มีใครคิดถึงเลย พูด
เชื่อแล้ว
คิดเข้าข้างตัวเอง เข้าข้างตัวเอง
ยกขึ้น ใจมันไม่ยก <laughs>
ยกได้แค่นั้นเลย
เอา มาแล้วไอ้ทองไอ้ทองลืมไอ้ทองบอกลืมแล้ว
ยก
เอาสูง เขาต้องพูดสั่งยังไงนะ
เออ
เอาสั่งดิ
เขาไปสั่งให้เขาหน่อย
เฮ้ยสั่งไม่เป็นต้องสั่งยังไง
สูง
ไหนรู้สิ
ยกยก
บทสูงน่ะ
มันจะมันจะเอางวงต้องยกขึ้นนิดหน่อย
แล้วสั่งยังไงทางนั้น
มั่ว มั่วแล้วก็ฟอร์มเลยตอนนี้ดูครับ มาถึงมั่วเลยครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ดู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  วันนี้จะอาบน้ำตรงไหนครับอาบน้ำสระนี่ใช่ไหม
โอ้มีแต่น้ำใส
อาบน้ำสระหมูแบนบอกว่าอาบน้ำสระนะคะ
อ่าวันนี้จะพาเล่นน้ำสระนี่แหละว่ายน้ำ
ทั้งคนทั้งช้างอาบด้วยกัน
ว่ายน้ำนี่อ้าวตอนส่งเรียนเทอมก็ สอนเรียนว่ายน้ำส่งเรียนว่ายน้ำด้วยไม่ใช่นี่
ไหวไม่เป็น
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอยน้ำแข่งกันครับ
โอ้ไม่เป็นไร
เออฮะ ลองดูไหมไม่ต้องเกรงใจครับเดี๋ยวเรา
ค่ะงานช้าง
เออนั่นแหละ
หมูแบนจะกระโดดลงตั้งแต่เก้าโมงนะคะ
อืม ดูครับ มาถึงเอ็กท่าเล่นเลยครับ
ทำไม คอยดูมันกินอยู่เหนียงไม่ออกต้องรอให้หยุดกินก่อนเดี๋ยวเข้าคำก็จะมีเหนียง
อืม
นี่ตอนนี้มีละ
เอาเอาลืมลืมนู่นไปเอาคาดกับพี่เล็กมาทำความสะอาดหน่อย
ไปทำหน้าที่
เก็บที่ตรงไหน
นี่ครับเห็นไหมนั่นที่เขาขูดขูดไว้นี่
ใช่ไหมทอง ใช่ไหม
อืม
ทำงานครับทำงานมาถึงแล้วต้องทำงาน
อ่ามาถึงอ้าวนี่แหละครับขูดกองกองกันไว้ตรงนี้แหละครับนี่
ไหน
มาถึงแล้วต้องทำงาน
ทอง
อ้าว
ไม่ใช่ของกินในทองนะ
ทองไม่จะกินอย่างเดียวเลย
ฮึบ
จับโยนจับเลย
ดูครับ นานแล้วไม่ได้ทำรู้สึกว่า จะไม่ค่อย จะไม่ทำงานไม่ค่อยเป็นแล้วขูดขยะออกมาด้วย
กูเลย
เอา
อ่า
แล้ว
โอ้
อะไรวะ
อาเถียงกันเลยครับ <laughs> ดูทำแค่นี้นี่นะ โอ้ยเกินไปแล้ว
ไหนห้องน้ำเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไงห้องน้ำก็มีห้องน้ำ
ไหน
นี่ไง
เอาเหรอ
นี่แหละห้องน้ำของเราครับ ที่เบนไปใคร
อาบน้ำได้ไหม
อาบได้
เอางั้นเขาจะเรียกห้องน้ำเหรอ
เย้เย้มีห้องน้ำ
<laughs> แต่อยากได้ต้องไปตักน้ำเอาเองครับ
เยอะ
เอาแล้วเวลาอาบน้ำเลยจอย
น่ะจะวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกห้องน้ำเนี่ย
<laughs> อ่าก็วิ่งเข้าวิ่งออกกันเนาะ
โน้อาบข้างนอกก็จอยใส่ผ้าถุงอาบเลย
กระโดดตามมาเบนด้วย
อ่า
เดี๋ยวไม่พรุ่งนี้พาไอ้ทองลงน้ำไง
อาเบน
หมูเอ้ย
ว้า <laughs> เจอเจอหมูแบนเล่นตลกเลยครับเจอหมูแบนเล่นตลกเลย อืม เดี๋ยวพรุ่ง ไอ้ทองกินอย่างสบายใจแล้ว
กินแล้วก็นอน
จะให้ทำอะไรก็หน้าที่เขาก็กินกันนอนเวลาเขาทำงาน
นั่นนั่นเห็นออกแล้วเนี่ย
อะไร กินเยอะๆแล้วพรุ่งนี้ก็จะพาไปทำงาน
นี่เหนียงทองคำนะคะ ตายแล้ว
โอ้โห
จริงไหม
จริง
จริงเหรอ จริงไหมทอง ทองบอกไม่สนหรอก
ของมาให้เล่นด้วย
มา
ชอบกินหมู
ขี้ขี้เกียจไม่อยากมาเล่นกับไม่อยากมาหาไอ้ทองทองบอกไม่สนหรอก อยู่ที่ เล่นอย่างอื่นดีกว่าไอ้ทองบอกหันหน้าหนีเลยครับดูไอ้ทองไอ้ทองงอนครับไอ้ทองงอน
ทอง คิดถึงไหม คิดถึงไหมขอเสียงหน่อยคิดถึงขอเสียงหน่อย
เอื้อเอื้อไอ้ทองยกขายกหัวข้ามหัวเฉยเลย
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
ไอ้ทองยกงาข้ามหัวไปเฉยเลยครับไม่มีการตอบรับตอบสนองอะไรเลยครับ
ขอเสียง
อืม
หน่อย ครับเร็ว เสียงเห็นไหมทองคำบอกคิดถึง
อืม
ทำหิวได้ ทองคำหิวแล้วไปเอามาให้มันสิ
เอาหญ้ามาสักมัดหนึ่งไป
ไปครับไป
เอาหญ้าด้วยเอาไม่ใช่เอาอ้อย
รู้จักย่าไหมครับ
เออ โอ้ดูทรัพย์มงคลทำอะไรครับดูดูดู ทรัพย์มงคลครับทั้งเอาไปทั้งเหยียบทั้งทิ้งเต็มทางเลยทอง เดี๋ยวเอาให้กินวันนี้ ต้องไปตามเขาวันนี้วันนี้
เห็นย่าไม่ได้เลย
โอ้เห็นเขากินหน่อยไม่ได้ทองวันนี้ เอา
ใจเร็วๆท้องหิวแล้ว
เออก็เอาเก็บมา ได้เท่าไหร่ก็เอามาก่อน <coughs> โอ้ดู ใช้ไปเอาหญ้าให้ช้างได้แค่นี้ดูครับ เกินเกิน
ไม่เกินหรอกนะ
เกินไปแล้วอย่างงี้ทองจะอิ่มได้
ใจ สามต้นนะ
มันได้มันได้หญ้าเลยนี่ได้แต่ขยะใบใบตายมาครับไอ้ทองเอ้ยกำเวน
ได้ย่ามาสามต้นค่ะ
กำเวน ดูว่าพี่เล็กเขายังได้เป็นมัดๆเลยนู่นเปล่า
ก็หนักมาก
อ๋อ เมื่อกี้ยังกวาดแล้วนะ หมูเมื่อไรจะใส่กางเกง
นี่ครับจะพา
เอ็งมาเดินแก้ผ้าอะไรตาบู
จะหอบหญ้าครับดูว่านั่นเห็นไหมเขายกเป็นมัดมัดได้เลยวู้ กำ
ไม่มีแรงยกเลย
วันนี้ฟรีแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องซื้อบัตรซื้อคิว
ฮ
นั้นไม่ให้ถ่ายนะฮะ
ไม่เป็นไรเราขี่หลังช้างไปเลย
วันนี้ฟรีพรุ่งนี้คิดตังค์ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเราพรุ่งนี้เราขี่หลังช้างไปเลย
ฮึบฮึบเออ ฮึบเออ
คอยมึงโง่แท้ไม่เห็นมัดเขาไหมน่ะ
อุ้ยของมึงมันก็สกไม่เลยหรอกยกเลยทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
อือหือ
บอกให้มาช่วยแล้วตัวเองทำไมไม่ยกกันน่ะเรื่องวะ
เอาถือสิ ทำได้ดี
เดี๋ยวพ่อจะทำให้ลูกดูนะ ใส่แมสได้บอก อ๋อใช่ครับ เขาให้ใส่แมส อืม มีที่ไหนหนึ่งเดียวในชีวิต
อ๋อที่มันเป็นสีขาวๆนะ
ฮึบ โอ้ดูเขาหอบหญ้ามาแต่ละคนครับ ได้แต่หญ้าเหี่ยวๆดูครับดู
ก็มันมีแต่หญ้าเหี่ยวๆ
ดูกับเราหอบมาต่างกันมากเลยครับนี่
มันเหลือแต่หญ้าเหี่ยวๆ
อะไรคะทำงานอะไรอย่างนี้ไม่รู้ ไม่ไหวไม่ไหว
เห็นไหมทำไม่ไหว
อ่ะ ก็ไม่ไหวสิดูหอบหญ้ามาให้เถอะ
ไอหมู
อ้าว ฝากช่องหน่อยครับ เอาเอาดูดูดู
ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ